มีดาบซะด้วยเฮ้เคแต่กูจะซื้อดีไหมก็ไม่
โอเคมาแล้ว พี่ได้อ้าว
สี่ร้อยสัตว์
พี่ลืมเปลี่ยนคาบายว่ะแป๊บนึงนะ มาโอเคพี่มาละ
มา
มาแล้วมาละพี่ได้ ไรเฟิลในนี่มาละ แบบคาบาย
ทำไมฟิลมันไม่มีหน้า
แก้ว
เออเองเห็นไม่มีหน้าแต่กูเห็นมีหน้า
ภูมิอยู่ไหนวะภูมิ มาเจมาอยู่ไหนวะ
เนาะ
ยิงเลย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 
ตอนนี้คือเก็บตังค์ถึงหนึ่งพันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อปืนไอ้นั่น
ไปไม่โดนเนี่ย
คาบายลิฟต์ต้องซื้อคาบาย
คาบายดีมาก
โอ้ทำไมปีไหนเขาวะ
แต่ไรปีมันใส่ได้ทุกอย่างเลยนะมันถูกได้แหละ
ลูกเยอะมากควันเยอะมาก <laughs> ควันเยอะมาก
ควันเนี่ย
มองไม่เห็น
มันก็ไม่แอบนี่นะ
ก็เอานั่นแล้วก็ลูกไอ้คอมานั่นไม่ใช่ลูกลูกโม่แบบวิกล็อก ยังไม่อัดดินปืนอ่ะคาบายดินปืนเปล่าเปล่านะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮ้ย สนุกว่ะสนุกกระบอกนี้ดีมากอยู่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปอยู่ทางอยู่ทางซ้ายดีกว่า
มาครับมาไง สามสองหนึ่ง ยังไงครับ
โดน
เรียบร้อยห้าร้อยสิบสองสตัดโอ้โห ไม่รู้จะโดนแล้วเนี่ย
อ้าเฉียด
เอ้ย
มันเป็นภาษาไงวะเฮีย
โดน
ไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยซูรูพวกมึงเป็นเจมส์บอนด์หรือว่ามึงเป็นสตอมทรูเปอร์ไว้เหี้ยยิงไม่ค่อยโดน
เจมส์บอนด์
อาจจะเป็นสองซูเปอร์ยังไม่โดน
โดน ข้อเสียคือแม่งควันขโมง <laughs> มองไม่ค่อยเห็น มันเป็นนี่ไงปกติเป็นปกติของปืนอยู่แล้ว
ว่า
เคลียร์เคลียร์
แก้ว
ไม่รู้ปกติสมัยไหนแล้ว
ถามมา
โอ้โหปืนโอ้ควันเนี่ยโอ้เมาแทน
ใส่ลูกเยอะอยู่นะ ใส่ลูกเยอะอยู่ไรเฟิลกระบอกนี้
อืม
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามประมาณสิบสองสิบสามลูกอะถ้าที่พี่ถ้าถ้าพี่นับไม่ผิดนะ
อยากให้เกมนี้มีไม้จริงเลย เรียบร้อยเกิดมาปุ๊บ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
โดนโอ้ยสี่ร้อยห้าหกสตัด โดน
ไอ้คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะมานี่ที่เหี้ย
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
แล้วคุณพวกใช้
ปิ้ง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 
ไปคุณพี่เอาหน้า
เพื่อนจริงเออ
ยิงแม่ยิงเร็ว
จอขึ้นเลยไหมฮะ
โอเคดีดีดีทำดีทำดี
เอ้ยอะไรพี่จอ
โอ้ข้างหลัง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 
หมดแล้ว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  เหลือเจ็ดลูก
ข้างหลัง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 โดน นิดหน่อย
ตายตายหนึ่งปั๊มตังค์ได้ดีเลยเนี่ยกระบอกเนี้ย
อ่าสวยแล้วเฮีย มึงเกือบได้ไปหวันแล้ว
โอเคลูกเหลือเยอะ เอาให้หมดเอาให้หมด
สงครามมีแต่ความโหดร้ายครับพี่ไอ้เฮ้ยติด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 
อืม
สงครามมีแต่ความโหดร้ายมีแต่คน
อยู่ต้นไม้
ต่อแถวยิงต่อแถวยิงต่อแถวยิง
เบียวมีแต่คนหน้าโง่มีแต่พวกควายทั้งนั้น
มาแล้ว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 
ครับผม แย่ ไปไลบไปไลบรารีพิกเจอร์
โอ้เยี่ยม
มึงเก่งอยู่แล้ว
โอ้ หลายว่ะ ทำไมทำไมรู้สึกมันติดแบบว่า
เอ้ยเพื่อนลัดช็อตว่ะ
ทำไมรู้สึกผิดทุกนัดที่ยิงที่ยิงไปวะทำไมรู้สึกผิด
มาแล้วนะมาแล้วนะ
อะไรพี่มันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยลูกหมดจูลูก คุ้มกันคุ้มกัน หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
อืมสี่ร้อย
แก๊ส
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าลูกว่ะสิบห้าลูก
สี่ร้อยเก้าสิบหกตัด โอ้โหตกใจ
บรรจุสิบห้าลูก
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
บรรจุลูกเยอะอยู่นะ
แต่ได้กับการที่ควันมันค่อนข้างจะอะไร
ยังไม่โดน
มันได้เปรียบมันฟาร์มตังได้ง่ายด้วย
อืมที่จอม
ไม่ไม่แต่แรกกับการที่พี่ไอจะได้ต้องดมควันซะหน่อยอ่ะไม่เป็นไรการสูดควัน
ฟิลถืออะไรเนี่ยธงเหรอ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีดาบขายด้วยนะดาบอะ
กันปืน
อืม
จอมอยู่ไหนวะ
แต่ดาบ
บนเนี่ยเหรอ นั่นจอมมันนะที่อยู่บนเนี่ย
ได้ ดูดูมันหนามอ่ะมันไม้อ่ะนั่ง
เดี๋ยวพี่ดูล่างให้เดี๋ยวพี่ดูล่างให้
อะไรเนี่ย
ไม่โดนว่าวว่าวว่าว
แย่โดนเจสเซอร์
นี่ไง
โอ้ยควันขโมง
ไปยิงมันดี มันดีมันดี
โทษทีไอ้ชาย
โอ้โอ้โหตรงนี้กำลังเมามันเลยครับตรงนี้ตอนนี้มีการต่อ
ยิงมันไป
ตรงนี้มีอีกกองนึง
ตัวเกิดขึ้นครับ
ไม่เกี่ยวโอ้ ไปแล้ว
อืม
เจสเซอร์
มุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ไหว
ทำไมควันมันเต็มเต็มหมดเลยวะ
ควันขโมงเลย
ไอ้เหี้ย
มันจะลูกคุ้มกันหน่อยไปไปหายจอม
ควัน
ลมพลลมพล
ห่างๆอย่างห่วง
มันต่างอะไรกับควันไฟวะเหี้ย
แค่ได้ยี่สิบ
โอ้ขาดอีกขาดอีกร้อยหนึ่ง ทำไมเพื่อนทำไม นายมีนายมีปัญหาอะไร
นายมีปัญหาอะไร
อ้าว
กูจะไม่ส่ง
มัน
เอาเด็ก
ปืนมันหรอก
มันทิ่มแทง
นี่
แม่งแค่
ผมอ่ะ
มึงมึงเต้มงคลกีกับกูไม่ไอ้เหี้ย
สู้กับชาวเผ่า กูโง่
อืม
โอ้หกสิบแปดตัว
แล้วเป็นของจริงทีนี้ถ้าเจออย่างนี้กูลงมาด่าพ่อแน่กู
ไปหัวมันน่ะ
เฮ้ย
โอ้ต้องเยอะตัวเยอะมากสายเยอะสายเยอะ
Yes ตายเยอะมาก
โอเคโอเค
โอ้โห
เอาไปครับว่า
โอ้โห
หมดหมดตี้หมดตี้หมดตี้ลุ้นดูตรงนู้นโอ้โห
มือดีมาก
เอ้ยนี่เป็น นี่เพลง
โอ้
ว่า
อะไรวะ
จูลูกจูลูก
my god ตรงนู้นเราต้องเราต้องไปช่วยแล้ว
จูลูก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  เยอะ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 
ซอมบี้แฮเลย
เยอะเยอะ
ซอมบี้
กำลังเสริมกำลังจะไปอยู่นี้ กำลังเสริมโคราช
ห่างอย่างห่วงห่างอย่างห่วง
นี่ประชากรซูลูบ้านเขามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะประชากรพวกกูดิประชากรกูแม่งน้อยแต่ฝีมือดีแต่แค่มีปืนอะนะ
มีปืนอย่างนั้นแหละพวกเราอะ โอเคเคลียร์เคลียร์
แก
เดี๋ยว
มาไปซื้อปืนพกให้มึง
ขอยิงให้หมดก่อนโอเคจูลูก
ไม่ไหว ซื้อครับ
Easy Easy
ซื้อครับ
ไป
เฮ้ยทีมอะไร
รู้สึกอยากไปเล่นไอ้ซอมบี้มันบอก
แสดงว่ามันไม่ไม่
เฮ้ย
อ่ารู้สึกอยาก อยาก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 
แล้วคนพวกตรงไหนนี่
นอน
อ้าวเนี่ยทางไหน
ฮะ
ไว้เอาปีกขวาก่อนเอาปีกขวา
คนพวกยังไง
เอาขวาไปดีกว่า
อ้าว
จะมีคือมันจะมีไอ้ที่มันแบบที่มันมีคำว่าอาวุธอะที่มันอยู่ตรงล่างอยู่ตรงล่างล่างซ้าย
จุลูกคุ้มกัน
ทิ่มแทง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 
เฮ้ยบุกเหรอมันโดนบุกเหรอ
ทิ่มแทงทิ่มแทงทิ่มแทงเออทิ่ม
เอ้ย
แก้วแก้วแก้ว
แทงใส่
มาแล้วระเบิดโอเค ใหญ่ใหญ่โอเค
ทิ่มแทง
โดนหนึ่ง
บอลโอเค
มันไม่มาสักสามร้อยคนได้ไหมสปาตายอ่ะ สนุกยิ่งกว่าดูหนังสามร้อย
เฮ้ยเฮ้ยมันล้วงหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผาซูล้วงหลัง ไม่เห็นเลยอยู่ทานอ่ะ
อ่ะตัวเป็นสองตัวไปไหนแล้ววะ
มีไปมีสปาย
สปาย
โอเค
อยู่ไหน
คือมันตัดระบบ reload reload แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วไม่เห็นนั่นน่ะตรงฐานน่ะ ฮัลโหล
แบบถ้ากระสุนยังไม่หมดยัง reload ไม่
เออ
เดียว
ได้อะ
เออมันยัง
ต้องยิงให้หมดอะมันตัดระบบออกนี้ออกแล้ว
ไม่ไม่เจ๋งเลยอ่ะ
เมื่อก่อนมันทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้มันตัดออกไปแล้วระบบเนี่ย
มันไม่ สงสัยน่าจะแยมันจะง่ายเกินไป
ทุกคน เล็ง
โอ้
เอ้ย อ๋อใช่ไหมโนน แล้วใครมันวิ่งไปชาร์จเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งไปชาร์จ
โอเคเอาปืนพกสี่ร้อยสัก
เขาแม่งใจมันใจมันสู้ไว้อ่ะใจเขามันสู้ได้ว่ะ
เลย
ระวังโดนชีวิตสู้กลับนะระวังนะ
ใจมัน
เลยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยให้กำลังใจอยู่ตรงนี้แหละ เป็นกำลังใจ
ปืนพกไม่ต้อง reload หรือเปล่า
เนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถ้าเล่นจะมาไอ
เลยเลยเลยปืน
จูลูก
พี่พี่ ไม่ใช่เปิด voice chat ขึ้นมาแล้วบอกนี่นะ
ปืนพกมันต้องยิงนัด
ไม่พี่ปิด voice chat พี่ไม่สามารถรับรู้อะไรทั้งนั้นเรื่องเสียงเนี่ย
หนึ่งแล้วก็รีโหลดนัดหนึ่งอ่ะ
โอ้ยบ้าเลย
ยังเรื่อย
ไปเลย
อุ้ยสามร้อยสิบห้าเยเตล โอเค
ๆนี่ไง
เออไอ้เหี้ยกูนึกถึงคลิปนั้นแหละที่แบบไอ้แม่งแบบไป โอ้ fucking this is coming what's up the fucking up
ว่า พ่อมันมันบอก
ไม่นะ
fucking the ยอนยอน
เอ๊ะแต่ฟักอัพ
แล้วพวกเรา
อ่ะ
เงี้ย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 
แก
เงี้ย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 
เฮ้ยมันน่าจะแบบมีแบบขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ไปละ
<laughs> ขี่ม้า
อ๋อ
แบบม้านิลมังกรอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊ที่ยังไม่พออีก
เว็บสิบนะ
กิน
ร้อยคนร้อยคน
ยกตัวอย่างเช่นม้านิลมังกรอย่างนั้นอ่ะขี่ม้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ปืนพก sniper
อ่ะ โอ้ยแหลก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 
ยิงเป็นเอ็มกาแลนเลยกูเฮ้ย
ไอ้เหี้ย จงรักใช้ชาติไส้เด็กเหี้ย
เฮ้ยใจเย็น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 
โอ้โห
เยอะ
ดูปีกขวาด้วยปีกขวาด้วย
ทุกคนยิงยิงสนับสนุนเขา
ไปยิงแม่งเลย
วิ่งทำไมแม่นขึ้นขึ้นก็โคตรลำเบียวครับ
ยิงให้กำลังใจยิงให้กำลังใจยิงให้กำลังใจ
ไปฮีโร่ของกู
เอ้ยยัดเคยิงไม่โดนโดนแหมแรงทุกวันอ่ะ
มึง มึงไปไหน
อ้าว ไม่รอด
ไปไปไหนเนี่ย
คน
กระสุนหาย
จุลูกจุลูกจุลูก
โอ้ดูตรงนู้นดิไป
นี่ยิงจนควันขโมงอะ
ไอ้การก่อขบวน
ควรของพี่ไอซ์ไม่โคตรฟังอ่ะ
บาง
แกะเบอร์
ควันเยอะใช่ไหม
ควรเยอะใช่ไหมอ่ะสงครามนี้จบปุ๊บ
ควันเยอะมากเลยนี่แหละข้อเสีย
นี่ครับ
มึกมา
ผมว่านะ
มามา
พี่ผมไม่ใส่
มา
โคตรอีกหนึ่งตัวโอเคเราชนะแล้วนี
สมุนไพรไว้แม่ง
เฮ้ย
่
เฮ้ยเอาเรื่อง <laughs> บอกแล้วกระบอกนี้
ทุกคนกับประเทศทุกคนกับประเทศ
อยู่รอดปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัยกระบอกนี้
ยอดออกอีกนะ อ๋อ
เป็นคาราเต้เหรอ
บอกแล้วกระบอกนี้อยู่รอดปลอดภัย ยิ่งกว่าหลวงปู่เข็ม
ครับผม
ทุกคนห้าวิเล็ง